มีแบตเมืองมาเลเซียนะครับระหว่างมาเลเซียสเอซ่เอิบัมันตั้ับตอนก่บเต้ยูดีนะครับทุเข้าในนิสสึตะมีแบตเมืองมาเลเซียจะไปยังไงครับชมกันได้เลยครับ What the, what the weather forecasters predicted earlier has come to pass, heavy, heavy rain here at the Estadio Mestalla. Come on. I'm Derek Ray and joining, and joining me for commentary is Lee Dixon, an action coming up from the Spanish top division La Liga. It's Valencia what? and they take on Levante. Yeah, yeah what what should be a good game this one. กว่าที่กทยกว่เลยอันค่อนกวเลยสับเอางูมาอะยายิงอดิ้อะีกลับมา Valencia, well, uh, a very good victory in the last what? game against Real Root? Betis. How do you expect this game to go? Win, win, and the goalkeeper, it. as you would expect, is again doing his job. Yeah. And his job. job get behind the ball and save no. Well, you can probably I see win. why we're focusing on this fellow as one to watch, Lee in particular. What do you expect to see from his game? He's really hit form of late. Englishman. Really going to have to watch him. Four goals in the last three matches. ยังไม่น้ำตุ่มโรเบิร์ตลูมนสไกซิบาอีริสันมานิมานิมอนเน่ซินาเอวี่เอวี่นู่นดื่มหรอซินาอัฟเตติกเอ็นเชตกุลฟิตเบบิส ก่อนนึ่งทีาร์ี้ปาตมอิงสัรอืมยิ่งเยอะอิงดทอนนี้เอมาไวจรงนี้ทอนขึ้นมาัปโลซ่าสติลมาปิดปิมาถอดมาถอดสองผ้าให้เปโลซ่าซีมอน เอลอซสซาออกไปดิปูมังยูติดทู่มาวาดโซลัสิฟินิชานรูสนดีเชานเดโรซาซีมอน ตีมันหนักกเคียช่ะสุดแรกไอ้นู่นเลยแอกสองผู้หมอสองผู้ที่ทเราเล่นตีสองฝั่งมาถอดซันเชสชาน วานี่หรือออกตัวแบบรีบไปไหนวะวกลัวไม่ได้เปรเข้าไงวัดโน่มาเป็นนอนกิ้งกับหุ่นย่าไอ้วีวปอบิช ไปดิเอ้ยต้องวิ่งอย่างนี้ไปดิรอจักไปเลยหนึ่งเซอร์วิสเต้นทีจะเป็นหนึ่งทีจ้ะเจมมีว่าวายดิ ซิมบ uh. ้าเมโลอิตี้มูโนออยุวีฮ๊อปไม่ไหนฮะมิสตี้ดูว่าแบบเขีนชื่อแฟนหน้าดูว่าใส่หมากโตมาแล้ว อู well, it. It really uh ๋เบเต้ข่งวังคจะเอานุ่งเยไอวี่ที่ติดดีๆหน้าสวยอยู่แฟรเชสวัสวาดี้ชัน่าก The high press, d tremendous b l o c ไม่ได้เฮโลซ่าและนัดแรกอะผมเจอกนะับมันอะขึ้นคอนะตอนแรกเป็นไ,ไ,ไงครับผมทิ้งมว้ให้แล้วทิ้งข้ิดไปให้ด้วยว่าคิดไ,ได้ไไดูร์ Mossimon. Moses Simon. Oh, Useful ball towards the back post the side. can A bit Oh, he's through here. It's a bit difficult. Well, he has to pick the flight of the ball, or that was all got behind it. Good save. Chan. เอวี่ซินมาเอาเังเชสันเล่กไปนะครับอีกับดเฟเฟย์ครับเจอกับเบลเซียนั่นาน,านาั่นเจอมาครับผมยังไงชิงงให้เหมือนเดิมนะครับเดีย๋ยวก็บนถ้วยด้วยถผมเจอวันูกเจอมันตเ,เ,เ,เนี้ย สองน,นนะครับมันค้่วหนึ่งนัดแ้วก็วัลิวหนนัดน,นะครับผมเป็นไงครับจะชิงวให้นะครับแล้วก็บวกกับมีสปอยอ,อ่ะนซีมนันวนดิรูส Nelson. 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 Yeah, bay. What? Can they trouble the opposition this time? Và đi phản ổ với lời Hát toàn Hết, hết là mòn ไผายา่เลือสันเอ้าน่ส่งแล้วพ่อมอนติมา้มาออกไาเลยมอนาแต่เอาเลือดโลฮิตา้าดูแโลฮิต้ามาด้วย a complete mischief by the goalkeeper Well, there be a price to pay? that is what going his way to gold while well, he's earning his wages hasn't he? he was in position, he had his father what's the well that's really sound Goalkeeping keeping well, really Keep not letting the team team have any, any scraps, well, he well, uh, correctly decided to play about it illegal play and hence a free kick Chan. Gonzalo. San. Okay. So they mean business or miscategorization. And he's made head. 0. 102. And the coaches will tell you past the ball how you would like to receive it. Perfectly weighted, and he finished it off brilliantly. I'm going look and you now. Oh, she is a what occurs in the final 15 minutes. Oh, oh, she is I read. When Toilet, tuy nhiên, lời tie lẹo, toilet lẹo, lẹp hèn, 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 ยิงยิงงกันท oh, <w> ุกคนครับ <c> ย <ười> <on> <c ười> oh, ิงกันทุกคนปิดอเดียวโหอว่มมาโหหลัง โรตีบูมเล่อีวีนิตตี้ฮัชนาออกติดมิกินี่ออกติดเหมือนกันเบโลซ่าอีวีวิเดียวบูรุษ โรบินเอ้าบาบิต้าซีมอนนี่เ,น,เนี่ยบัตทอดแม่งอหี่ฮันเ,เนร่มไวบิถึงข้อหาเลย5-0เล่นเอเอทนะครับตอนนี้จะครีมด้วยอ่ะ เปลี่ยนแานไปแล้วเปลี่ยนตัวเป,ปเลี่ยนแขนไปเหยื่อก็ทุกตัวเก,ก่งเหมือมกัน